สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังมีข่าวคราวต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันจากเปเชและก็บาเยิร์นครับในการคว้าตัวชูอัลฟิลิกในเดือนมกราคมนี้ในขณะที่แอตเลติโกมาดริดครับก็พร้อมขายเขาในราคาร้อยล้านยูโรครับมีความตึงเครียดแฝงตัวอยู่ในทีมหลวงครับของสเปนในฤดูกาลนี้ระหว่างเฟลิกกับเดียโก้ซิเมโอเน่ อาร์สื่อเมืองกระทิงดุรายงานถึงความขัดแย้งระหว่างพวกเขามาถึงจุดย่ำแย่แล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยทรามีเองก็พร้อมที่จะถอนทุนคืนจากเฟลิกอย่างรวดเร็วในเดือนมกราคมพร้อมด้วยตัวเลขราวร้อยล้านยูโรครับหรือประมาณแปดสิบหกล้านปอนด์แอตเลติโกครับได้สร้างสถิติด้วยการเซ็นสัญญากับเฟลิกในปี สองพันสิบเก้า ครับจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านปอนด์ครับแต่ผลงานตามมาก็คือความคาดหวังอันสูงลิบและเขาก็ล้มเหลวที่จะสร้างผลกระทบอย่างสม่ำเสมอครับโดยยิ่งพบตัวเองที่ต้องอยู่บนบัลลังก์สำรองบ่อยขึ้นในช่วงหลังด้วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังมองไปยังในการเสริมทัพในแนวรุกหลังยกเลิกสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดครับเมื่อเดือนที่แล้วรวมถึงอาการบาดเจ็บที่คาดเดาไม่ได้ของอองโตนี่มาเชียลนอกจากนี้นะครับเจดอน ซานโชเองก็ดิ้นรนกับฟอร์มการเล่นนั่นทำให้เหลือเพียงมาคาเรสฟอร์ดและก็เอนโทนีครับเท่านั้นที่เทนฮากเชื่อใจได้อาระบุว่าหลุยส์กัมโปสครับผู้อำนวยการกีฬาของเปเชอยากได้ตัวของฟิลิป และเขาก็สามารถขายวิสัยทัศน์ของเขากับตัวนักเตะเข้าไปในระบบของคริสตอฟกันดิเย่ครับในเปเชได้อย่างไรจอห์นเมนเดสครับเอเย่นของฟิลิปครับได้รับการกล่าวขานว่ากำลังหาสโมสรใหม่ให้กับนักเตะด้วยโดยไม่หวังที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์กับแอตเลติโกมาดริดแต่อย่างใด สำหรับฟิลิปนะครับทำได้เพียงสี่ประตูจากสิบแปดเกมให้กับตรามีในฤดูกาลนี้ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ